สวัสดีเพื่อนชาวเกม Zenless Zone Zero ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาสรุปไลฟ์ Official ประจำ patch 2.4 กันเนาะ patch หน้าเนี่ยเราจะได้เจอจะได้เล่นอะไรบ้าง ทั้งตัวละครตัวใหม่ เนื้อเรื่องใหม่ ตู้กาชา ตัวรีรัน กิจกรรมแล้วก็อัปเดตอื่นๆ บอกได้ว่าก็เยอะแยะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสรุปให้สั้นๆ เข้าใจง่ายประจำ patch 2.4 เนาะ เช่นเคยเลยก่อนไปชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมไปเลยฮะสำหรับในส่วนหัวข้อแรกเลย เรามาดูกันที่ PV Teaser ประจำ patch 2.4 เนาะเปิดมาก็น่าสนใจมาก ทั้ง cutscene ในเนื้อเรื่อง ทั้งการขายตัวละครตัวละครใหม่ฮะ น้อง Dialyn พี่ Banyue ก็ถือว่าเท่มากๆ ใครอยากชม cutscene เต็มๆหรือว่า teaser เต็มๆเนี่ย 2.4 เข้าไปชมได้ฮะ ช่องทาง Official มีลงไปให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะทีนี้ต่อมาผมพามาที่หัวข้อต่อไปฮะ ไปในส่วนของเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเล่นต่อจากเดิมของ patch 2.3 เลย จะเป็นเนื้อเรื่องประจำ patch 2.4 เนาะมาอยู่ที่1 chapter ฮะ เป็นซีซั่นที่ 2 ฉากที่ 4 หรือว่า chapter ที่ 4 กันแล้วฮะ เนื้อเรื่องก็ต่อจากเดิม ถือว่ากำลังเข้มข้นกำลังน่าสนใจเลย แถมเนื้อเรื่องเนี่ยเขามีการบอกว่าเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของซีซั่นที่ 2 แล้วก็น่าจะเข้มข้นมากขึ้นฮะ แถมเราจะได้เจอตัวของน้องเย่ชีกวง ที่หลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยตัวนี้ด้วย น่าจะมีบทในเนื้อเรื่องรอบนี้ ถือว่าค่อนข้างเยอะฮะ เอาเป็นว่าใครชมเต็มๆรอเล่นได้เลยที่เนื้อเรื่อง 2.4 เนาะ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะผมพาไปที่ตัวละครตัวใหม่ประจำ patch 2.4 กัน ก็จะมีอยู่ที่ 2 ตัวละครเนาะเป็นตัวของน้อง Dialyn และก็พี่ Banyue เริ่มดูที่ตัวของน้อง Dialyn ก่อนเลย ตัวของน้องเนี่ยจะมาเป็นตัวละคร stun ธาตุกายภาพด้วย จุดเด่นเลยก็คือตัวของน้องเนี่ยสามารถทำให้ฮะเวลาเรา chain เนี่ยตัวละครถัดไปสามารถใช้งาน ulti เลย แม้ว่า ulti เนี่ยเราจะเก็บไม่เต็มมันจะปล่อย ulti ได้ทันทีเลย ที่สำคัญฮะเป็นตัวละคร stun เนาะเพิ่มตัวคูณ stun ได้ เพิ่มระยะเวลา stun ได้ด้วย แถมมี buff damage อีกฮะ แล้วก็ buff damage เนี่ยน้องสามารถ buff damage ให้ตัวเองได้ด้วย ก็ถือว่าช่วยเสริมเติม damage ได้ฮะ เป็นตัว stun ที่น่าสนใจและว่าน่าใช้งานมากเนาะ ส่วน mechanic คร่าวๆของตัวน้องนะฮะ เราจะใช้งานการชาร์จโจมตี เพื่อใช้ตัวของหลอด stack ใต้หลอดเลือดเนาะ โดยเราเนี่ยต้องเก็บตัวของหลอด stack มาก่อนฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีพร้อมแล้ว แล้วกดใช้งานการชาร์จโจมตีเนี่ยโดนซูเพื่อนคนถัดไปฮะที่เรากดออกมาเนี่ยจะใช้งานท่าไม้ตายหรือว่า ulti ได้ทันทีเลย โดยที่ monster เนี่ยไม่จำเป็นต้องติด chain หรือว่าติด stun ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดตรงจังหวะตอนมาติด stun พอดีมันจะเสียค่าเกรดน้อยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานตอนที่มอนเนี่ยไม่ติด stun ยังคงใช้งานฮะเอฟเฟกต์ท่าไม่ตายได้อยู่ แต่ว่าหลอด stack ของตัวน้อง Dialyn เนี่ยเราเสียไปเยอะมากเรียกว่าหมดหลอดเลยก็ว่าได้ แล้วเวลาเราเก็บใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาเก็บค่อนข้างนานเนาะก็เชียร์ว่าควรจะกดให้ตรงจังหวะมอนติด stun พอดีจะดีที่สุดฮะที่สำคัญฮะเวลาเล่นตัวของน้องเนี่ยการจัดทีมถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ น้องเนี่ยจะเล่นคู่ฮะกับตัวละครสายโจมตีรุนแรงแล้วก็สายตัดสะบั้นซึ่ง damage สดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น 2 สายนี้ด้วย ก็ถือว่าไปได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลายทีมเลยฮะแถมถ้าว่าเราจัดทีมถูกต้องแล้วจะมีการเพิ่ม damage ให้ตัวของน้อง Dialyn ด้วย ก็ช่วยเสริม damage ได้ค่อนข้างดีฮะนอกจากนี้ skill EX ของน้องเนี่ยจะเป็นการใช้ท่าค้อนกรรไกรและก็กระดาษเนาะเวลาเราใช้เนี่ยก็จะเก็บหลอด stack ได้เพิ่มขึ้นด้วยที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าท่าสุดท้ายที่เป็นท่ากระดาษเนี่ยโดน monster หรือว่าโดนศัตรูมันจะมี debuff ด้วยฮะให้ monster เนี่ยโดน damage แรงขึ้นตอน stun แล้วก็เวลา stun เนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยเนาะซึ่งตัวของน้องเนี่ยมาเล่นกับทีมจะมาเพิ่มเติมให้กับทีมด้วยอย่างเช่นฮะ buff ให้ทั้งทีมเนี่ยสร้าง damage แรงขึ้น แล้วก็ทีมที่ใส่ไปเนี่ยพวกสายโจมตีรุนแรงสายตัดสะบั้นเนี่ยค่า stack ฮะจะมีผลให้ damage ของน้องแรงขึ้นด้วย ก็ถือว่าช่วย buff ช่วยส่งเสริมกันได้ค่อนข้างดีฮะเล่นจริงก็ถือว่าง่ายๆเลย พยายามใช้น้องเนี่ยเก็บ stack ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ฮะแล้วก็พยายามกดให้ตรงจังหวะ stun ตอนใช้ stack เนาะน้องเนี่ยต้องเป็นคนกดเข้าฮะพอกดเข้าก็ chain ไปหาตัวละคร DPS ฮะมันจะปล่อยท่าไม่ตายฟรีเลย 1 ครั้ง แล้วก็เล่นตัวละคร damage ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวของน้อง Dialyn เนาะทีนี้ในส่วนต่อไปนะฮะผมพาไปที่ตัวละครตัวใหม่อีกหนึ่งตัวกันบ้าง ตัวของพี่ Banyue ฮะเรียกได้ว่าเป็นพี่หุ่นสุดเท่คือตัวเนี้ยแอนิเมชันคือเท่มาก มาเป็นสายตัดสะบั้นธาตุไฟแน่นอนฮะจุดเด่นเลยก็คือเป็นตัวละคร main DPS หลักฮะเน้นยืนตี combo เน้นยืนลำในสนามนานๆฮะและการกด combo เนี่ยสามารถกดได้หลากหลายรูปแบบด้วย ใครเป็นสายชอบกด combo เนี่ยตัวนี้น่าตอบโจทย์ฮะแล้วก็อมตะเยอะ iframe เยอะ มีท่าเคาน์เตอร์ด้วย เรียกได้ว่าเล่นมันถูกใจสาย fighting อย่างแน่นอนฮะ ซึ่งในส่วน mechanic คร่าวๆฮะกับตัวของพี่ Banyue เนี่ย มันจะมีตัวของหลอดอะดรีนาลีนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีหลอดอะดรีนาลีนอยู่ เราสามารถกดโจมตีปกติฮะ เพื่อเป็นการโจมตีแบบเบาได้ กดโจมตีแบบพิเศษเนี่ยเพื่อโจมตีหนักฮะ เราใช้การโจมตีเบา โจมตีหนักเนี่ยเพื่อสลับกันต่อ combo ฮะ ซึ่ง combo มันจะแตกต่างกันตอนที่เรากดด้วยเรียกได้ว่าใครสายต่อ combo เนี่ยน่าจะชอบฮะ มันจะ co ได้ค่อนข้างหลากหลายฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ย combo ไปเรื่อย มันจะมีการใช้เกจอะดรีนาลีน แล้วก็มีการเก็บฮะตัวของหลอด stack ใต้หลอดด้วยแล้วด้วย เราใช้ฮะหลอด stack ในการทำ damage แรงๆอีกทีหนึ่งด้วยเนาะซึ่งในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังลำโจมตีซูอยู่ฮะใครที่กังวลเราจะโดนขัดฮะบอกเลยว่าสบายใจได้ตัวพี่ Banyue เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดใช้งาน skill EX อยู่นะฮะจะติดสถานะไร้เทียมทานเราจะไม่โดนขัดจังหวะแน่ๆแถมตัวนี้ท่าเคาน์เตอร์หรือว่าท่า iframe เนี่ยค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าเล่นจริงเราลำได้สบายๆชิวๆยาวๆจะไม่โดนขัดจังหวะแน่หรือโดนขัดจริงเนี่ยเราจะมีโอกาสน้อยมากที่โดนขัดเนาะก็คือชิวๆเรื่องการลำทำ combo ฮะถ้าเกิดว่าเราทำ combo ไปเรื่อยจนเกรดเนี่ยเต็มแล้วฮะเราสามารถเข้าสู่สถานะร่าง4แขนได้ถ้าเกิดว่าเกรดเราเต็มฮะซึ่งร่าง4แขนเนี่ยมันจะมีหลอดเล็กๆอีก4หลอดข้างล่างโผล่ขึ้นมามันจะเป็นหลอด combo แบบพิเศษฮะถ้าเกิดว่าเรากดใช้งาน skill แบบพิเศษตรงนี้เนี่ยมันจะลำ combo 4 ครั้งเป็น combo แบบพิเศษไม่ซ้ำท่านะฮะแล้วก็จบด้วยท่าใหญ่ท่าที่เป็นหินกระแทกใส่หน้ามอนฮะที่สำคัญการกด combo นี้เนี่ยมันมีการกดเองด้วยเมื่อกี้เนี่ยเรากดแค่ปุ่มเดียวมันจะ auto ออกท่าให้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถกดตรงจังหวะและกดเองได้เนี่ยมันจะมี buff เพิ่มเติมก็คือทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นและมีท่าพิเศษอะเพิ่มขึ้นมาด้วยถ้าเกิดเราเนี่ยกดแบบเองได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นสายลิงกด combo ไม่เก่งกดไม่ถูกเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะเราแค่กดปุ่ม skill แบบพิเศษค้างเอาไว้เนี่ยมันจะ run combo ยันจบให้เลยโดยอัตโนมัติอยู่แล้วอันนี้ก็จะชิวฮะให้เราก็กลับไปเน้นโจมตีหนักโจมตีเบาเพื่อเก็บเกรดใหม่เกรดเต็มก็มาใช้ท่านี้ใหม่วนไปประมาณนี้สู้จริงก็ง่ายๆเลยฮะ set up ตัวละครเพื่อนร่วมทีมให้เรียบร้อยแล้วก็พี่ Banyue ฮะลำยาวๆในสนามใครสาย combo ก็น่าจะชอบตัวนี้มากๆนั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเลยฮะ patch หน้าเนี่ยเราจะมี Bangboo ตัวใหม่ด้วยอยู่ที่ 2 ตัวฮะเริ่มที่ Bangboo ตัวแรกเป็น Bangboo rank S ต้องสุ่มกาชาเอาฮะเป็น Bangboo กล้องวงจรปิดก็คือกล้องเลเซอร์ตัวของน้อง Bangboo ตัวนี้เนี่ยสามารถเสกตัวของกล้องมาแล้วก็ยิงเลเซอร์ใส่ตัวซูได้แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการจัดทีมให้ตรงตามฝ่ายฮะก็คือใส่ตัวละครที่เป็นฝ่ายครีมปัสเนี่ย2ตัวก็ช่วย stun ได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็น Bangboo คอนฮะก็คือใช้คอนทุบอัดหน้าใส่หน้ามอนเน้นทำ damage ฮะ Bangboo ตัวนี้จะเป็น Bangboo สีม่วงก็คือเป็น rank A เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะแจกฟรีจากกิจกรรมด้วยก็คือทำกิจครบได้เลยฟรีๆขัดเต็มนะฮะแล้วก็ถ้าเราเนี่ยมีตัวละคร support ในทีมก็เพิ่ม damage ให้กับตัว Bangboo ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะหัวข้อที่หลายคนเนี่ยรอคอยก็คือตู้กาชาตัวใหม่ตัว rerun มาเป็นใครบ้างฮะครึ่งแรกเนี่ยแน่นอนเป็นตัวของน้อง Dialyn มาก่อนเลยครึ่งแรกฮะตัวละคร rerun จะเป็นตัวของพี่ฮิวโก้ฮะเรียกว่า combo กันได้กับตัวนี้ก็ rerun มาพร้อมกันเลยถัดไปฮะครึ่งหลังเป็นพี่ Banyue มา rerun ฮะพร้อมกันเลยกับตัวของเอเลนโจ ตู้กาชาก็จะเป็นตามนี้เลยมีแค่4ตู้ครึ่งหน้าแล้วก็ครึ่งหลังเนาะแล้วก็สุดท้ายนะฮะจะเป็นตู้ Bangboo ตัวใหม่ใครอยากได้ Bangboo ก็สามารถไปล็อกเปิด Bangboo ตัวใหม่ได้เลยเนาะท้ายนะฮะเรื่องของแจกมีเหมือนเดิมเลย login 7 วันจะแจกเป็น10 โลลุงกาชาตู้ limited ฮะแล้วก็10 โลเป็นของ Bangboo นั่นเองนะฮะทีนี้ในส่วนต่อไปนะฮะผมพาไปที่หัวข้อกิจกรรมทั้งหมดใน patch หน้า 2.4 กันบ้างเริ่มที่กิจได้เลยเป็นกิจ Bangboo TFT คือช่วงนี้เนี่ยเราเจอ TFT ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันฮะกิจนี้เนี่ยเป็นกิจเก่าใครเคยเล่นก็น่าจำได้คือเราเนี่ยจะเล่นคล้ายๆกับ TFT เลยจะเป็นตัวละคร Bangboo มาให้เราได้เลือกฮะแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปมีสายด้วยแล้วก็มีการเลือกตัวซ้ำเพื่ออัพดาวมีการรีกระดานเพื่อหาตัว Bangboo เนี่ยที่เก่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็เอาไปสู้ฮะจัดทีมสู้กับ NPC หรือเราเนี่ยจะไปสู้กับผู้เล่นทั่วไปมันจะมีโหมด rank ไว้ไต่ rank เนี่ยให้ได้สู้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบกิจนี้แนว TFT เนี่ยก็น่าชื่นชอบฮะใครที่ไม่ชอบเนี่ยผมมองว่าเล่นไม่นานน่าจะเพชรครบแล้วแล้วก็กิจนี้พลาดไม่ได้นะฮะเพราะว่ากิจนี้เนี่ยจะแจกเป็นตัวของ Bangboo แจกฟรีที่เป็น rank A ด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอันต่อไปนะฮะจะเป็นกิจ Bangboo บังคับหุ่นยนต์เนาะกิจนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมอันเก่าอีกแล้วใครที่เคยเล่นเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจที่ผมชอบมากแล้วก็สนุกมากด้วยคือเนี่ยจะได้เป็น Bangboo ที่บังคับหุ่นยนต์อีกทีหนึ่งแล้วก็เอาไปตบตีมอนฮะซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ก็คืออัปเกรดความสามารถเป็นสายยิงปืนสายต่อยสายโล่สายท่าไม่ตายก็คือมีหลายสายเลยสามารถอัพหุ่นยนต์แล้วก็ไปตบตีไปสู้กับมอนได้อันนี้ถือว่าค่อนข้างสนุกค่อนข้างชอบเหมือนกันเป็นกิจอันเก่าฮะหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันแล้วสำหรับกิจนี้เนาะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอันต่อไปเนี่ยผมมองว่ากิจนี้ค่อนข้างง่ายมากเราจะได้เจอกับตัวของน้องกระต่ายตัวของน้องเนี่ยจะให้เราฮะไปสำรวจย่านธุรกิจหรือว่าทำภารกิจต่างๆเนี่ยที่น้อง request มาพอเราทำผ่านก็จะรับเป็นเพชรผมมองว่ากิจนี้เนี่ยไม่ยากน่าจะค่อนข้างง่ายสบายๆอยู่แล้วเนาะแล้วกิจต่อไปนะฮะกิจนี้จำกิจเราเนี่ยได้ไปเดินเล่นหรือว่าไปเดทฮะกับตัวของน้องเย่ชิงกวงใครน่าจะรอตัวของน้องอยู่เนี่ยคิดว่าน่าจะโดนตกจากกิจนี้พอสมควรฮะคือเราเนี่ยจะพาน้องไปเดินเล่นไปถ่ายภาพไปทำ quest ต่างๆเนี่ยตามที่น้องต้องการฮะหรือก็คือตามใจน้องนั่นแหละฮะแล้วก็ได้เป็นเพชรไปคือสบายๆสำหรับกิจนี้นะต่อไปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกิจสู้มอนเป็นกิจเก่าอีกแล้วก็คือกิจขายตัวละครเนาะมันจะมี mechanic มอนมาให้เราเนี่ยได้ไปสู้มอนตาม mechanic ฮะแล้วก็ได้ลองทีมและหลายทีมเรียกได้ว่าครบทุกทีมเลยก็ว่าได้กิจนี้ก็ถือว่าเป็นกิจที่เล่นง่ายไม่ยากเลยฮะแค่สู้มอนตาม mechanic อย่างเดียวแล้วก็มีตัวทดลองมีตัวฟรีที่เขาใช้ได้เนี่ยผ่านได้ไม่ยากนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะจะเป็นในเรื่องของการอัปเดตอื่นๆกันแล้ว ก็คือจะมีการอัปเดตโหมด End Game ฮะชิยู Defense แล้วก็ศึกวิกฤตเนี่ยตรงนี้จะมีการอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะมีการเพิ่มตัวของ Hollow Zero สำหรับตัวละครใหม่ด้วยก็คือเพิ่มอุปกรณ์เสริมเข้าไปฮะสำหรับ2คนนี้พี่ Banyue แล้วก็น้อง Dialyn เนาะที่เป็นตัวละครใหม่ฮะที่สำคัญเลย skin Vivian ยังคงสามารถเก็บได้อยู่สำหรับใครที่เก็บ patch นี้ยังเก็บไม่ครบเนี่ย patch หน้าเราไม่ต้องรีใหม่นะฮะเราสามารถเปิดกาชาต่อแล้วก็เก็บจากเดิมได้เลย180โลได้ skin Vivian patch สุดท้ายแล้วนะฮะใครอยากได้ก็พยายามเปิดกาชาเก็บให้ทันแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปฮะสุดท้ายจบด้วยคูณ2เท่าเหมือนเดิมเลยคูณทั้งแผ่นดิสของอัพแล้วก็ที่อัพ skill ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นหัวข้อสุดท้ายกันแล้วก็คือการปรับปรุงระบบอื่นๆฮะตรงนี้จะมีการปรับปรุงการบริหารวัดด้วยทำให้เราฮะรับของง่ายขึ้นบริหารเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใครที่มีเลเวลฮะตั้งแต่35ขึ้นไปมันจะมีระบบ auto แล้วคือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาทำของเองรับของเองฮะคือเราตั้ง auto ไว้แล้วก็มีหน้าที่แค่มากดรับของมาแลกของเนี่ยเท่านี้เองจะสบายมากยิ่งขึ้นค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่เล่นสายวัดแล้วก็เวล35ขึ้นไปใครยังไม่ถึงก็เล่นถึง35ฮะแล้วก็ไป auto เอาไว้อันนี้ก็ชิลมากเราจะบริหารวัดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะทีนี้ถัดไปฮะจะมีการปรับปรุงหน้าระบบ Bangboo ด้วยทำให้เราฮะมีการคัดกรองหรือว่าหาตัวของ Bangboo เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ต่อไปสุดท้ายนะฮะจะเป็นเรื่องการตอบคำถามจากทีมผู้พัฒนาเนาะซึ่งเขามีคำถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็เกี่ยวกับแนวทางเนื้อเรื่องบ้างเกี่ยวกับการทำตัวละครต่างๆเนี่ยก็คือมีค่อนข้างเยอะใครอยากชมการตอบคำถามก็สามารถไปชมได้เลยเขามีคลิปแยกไปให้ใน YouTube ช่องทาง Official ไว้แล้วก็สามารถไปชมกันได้ฮะคร่าวๆเรื่องสรุป patch ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปสรุปไลฟ์ patch Official 2.4 ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ฮะพี่คิดยังไงกับ patch หน้า 2.4 รออะไรกันบ้างเปิดตัวละครตัวไหนหรือว่ารอเนื้อเรื่องรอกิจกรรมอะไรใน patch หน้าหรือใน patch ต่อๆไปเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ทางด้านล่างคลิปเลยเนาะเช่นเคยเลยก่อนจากไปฮะขอฝากเพื่อนฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อแรงใจให้ผมด้วยฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดใหม่นะช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย